เหงาหรือยังไงเนี่ย
ยืนยืนว่างงาน
แหม
เอาใครยังไม่ได้จับจองเป็นเจ้าของรอบเหมาก็หนึ่งร้อยนะฮะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองเงินทุกบาททุกตังค์ก็เข้าวัดนะร่วมด้วยช่วยกันนะตอนนี้รอบเหมามาแล้วของคุณไพลอตนะฮะเหมาขึ้นมาหนึ่งรอบนะขอเพลงไปด้วยสาวแหล่
สาวเล่บ้านนะ
สาวแหล่บ้านนากระข้ามคลองนะฮะ
อ่าฮะ
มีเรื่องสงสัยอย่างหนึ่ง
ว่า
ทำยังไงถึงจะได้ไปเล่นวัดบุ่งวังยิ้วมั้งเนี่ย บนเวทีมีแต่สาววัดบุ่งเนี่ย
อือหือ
บวชหน้าสามัคคีใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเจอกันอย่ามอมเหล้ากันนะ
บอกเอ็กซ์จะไป
โอ้โห อันนี้ซ้อมมอมเหรอ
โอ้โห
ขนาดซ้อมแล้วเนี่ย
อันนี้ซ้อมไหมเนี่ย
อ๋อได้ซ้อมไว้ก่อน สามสิบมาแห่นาคด้วยกันนะแต่วงดิสโก้นะแต่อย่ามอมกันนะอย่าอัดด้วยบอกไว้ก่อน
จะบอกไว้อย่างเดียวนะฮะหัวหน้าผมไม่กินเหล้าแดกแต่นมนะฮะ
อะไร อ่า ไอ้อย่าไปเที่ยวโฆษณาสิ เอาไม่ให้เสียเวลาสาวแหล่ตามคำขอแล้วกันนะฮะ สาวแหล่สาวแหล่สาวแหล่
เยอะ ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี เฮ้
โอ้โหเสน่ห์บรรณา จะใส่เนื้อ ดังพระจันทร์วันเพ็ญ พบเพ็ญสีอายขอพระทัดน้องฝากไม่ตรีโปรดสงสารพระนี้ และ ใจ
อายจากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหา ที่สดใส หวังแต่น้องคนดี บ่เห็นใจ หรือที่ว่ายากจนคน บ่ มี
อายจะหาเงินทองมาขอแต่ หากสินสอดต้องแพงอายพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอ น้องจงรอวันเนอ วันวิวา ได้มาพบคนงามชื่อสาเรโอ้เต่าแห่บ้านนา ตาว่าได้พบน้องคนนั้นสุดสำราญพร้อมในงานพาป่า สามัคคี
โอ้เท่าแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญนะพร้อมเปล่งสี อายขอฝากหักน้องฝากไม่ตีโปรดสงสารปราณีและเห็น ใจ
หายจากบ้านนา มาหาน้องสั่งประกอบความหักให้สดใส วันวันน้องคนดี จะเห็นใจหรือติว่าอายยากจน คนพอมี
คนเยอะแยะบอกไม่มีได้ไงล่ะ
โอ้ใส่ตาฝาดมาหรอ
อายจะหาเงินทองไปขอแต่งค่าดอกแพงอายพอ จะไปขอ ขอแต่น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ เย้ เฮ้
เด้อ รุ่นนี้อะไรหาเปลี่ยนยาก
ทำไมไม่ไป อยู่อเมริกาผู้หญิงดอลลาร์กลับมาทำไมเมืองไทย ไปกินหมูแฮมไข่ดาวนมปังอันใหญ่ กับกลุ่มจีไอต้องแหวใจเอาใจโอ้โอ้โอ้ จีไอนิโกฮัลโหล say no goodbye นั่นแน่ คุณหญิงคุณนายกลับมาต้องร้องไห้โฮ สมน้ำหน้าจังฝรั่งเขากลัวโดนโห ต้องเดินเซโซกับบังกะโล หาผัวคนไทย โอ้ยบอกแล้วบอกฟังมีผัวฝรั่งแล้วเธอจะทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮม อยากเจออีแมมแล้วเธอจะต้องช้ำใจอีนางนามนไม่คนพังไอต้องตึงใจเอาใจโอ้ แอนโกโอ้โห say no goodbye กลับมาทำไมเล่าเธอ
เราก็ไม่ได้เก็บไว้นะ
สมน้ำหน้าจังฝรั่งเขาทิ้งขายเธอไปนั่งขายเธอตามบากลับมาทำไม
หัดโตบ้างนะเราอะจะได้แบ่งเบาภาระกันบ้าง
ฮะ ไม่ไหว อ่ะอยู่ในบรรยากาศรำวงย้อนยุคแล้วกันช่วงนี้กับจังหวะออฟบิท โอ้ยบอกแล้วบอกฟัง
เออ
มีผัวฝรั่งแล้วมันจะทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮม อยากเจออีแมมแล้วเธอจะต้องเจ็บใจอีนางน้ำมนต์แล้วไม่คนพังไอต้องคอยเอาใจเอาใจโอ้ อะไรโอ้ กุดบาย คุณนายกลับมาต้องร้องไห้โฮสมน้ำหน้าจังฝรั่งขายโก กลับมาทำไม
โอ้กลับมาทำไม
เอ๊ะใครถอดปลั๊กว่าผมเนื้อหาย บอกแล้วตอนกลางวันให้ชวนกูนอนมั่ง อ่ะกลับมาที่สามชาติแล้วกันช่วงนี้
เช็คเช็คเช็คสองสามสี่ กราบขอบคุณ ผู้สนับสนุนนะครับท่าเสารมยางครับมีปัญหาเรื่องยาง เป็นแม็กเป็นยางครับติดต่อที่ท่าเสารมยางครับบริหารงานโดยเฮียยุทธเจหมวยนะครับ ก็เมื่อกี้ ขอเพลงขึ้นมาอย่าลืมตัวเนาะอ่ะช่วงนี้จัดให้เลยเนาะ เดี๋ยวจะสู้นานกับ รำวงย้อนยุคนะครับกับ ทีมงานพ้นถุงนะครับ พิเศษให้กับท่าเสารมยางครับอย่าลืมตัวครับ อยทุนหัวจนผัวเธอตายบอกอยากไม่อายหน้าด่านหน้าทน เมื่อวันที่น้องแต่งงานขันหมากแห่พานไปทั่วถนนได้ยินเสียงโอระแม่พี่แดดินด้วยความบ้าบินอยากจะกินรถยนต์ ที่บ้ามาตั้งเจ็ดวันจะคิดฆ่าฟันผู้หญิงทุกคนเลยนึกขึ้นได้ว่าไม่สนุกฆ่าคนติดคุกถึงจะทุกข์พี่ก็ทน มีผัวแล้วพี่ก็ยังรักแฟนพี่อกหักรักษาไม่หายจะคอยทูลหัวจนผัวเธอตายบอกอยากไม่อายหน้าด่านหน้าทน เมื่อวันที่น้องแต่งงานกันมาแห่พานไปทั่วถนนได้ยินเสียงโห่ระแม่พี่แดดินด้วยความบ้าบินอยากจะกินรถยนต์ ที่บ้ามาตั้งเจ็ดวันจะคิดฆ่าฟันผู้หญิงทุกคนเคยนึกขึ้นได้ว่าไม่สนุกฆ่าคนติดคุกถึงจะทุกข์พี่ก็ทนมีผัวแล้วพี่ก็ยังรักแฟนพี่อกหักรักษาไม่หายจะคอยทูลหัวจนผัวเธอตายบอกอยากไม่อายหน้าด้านหน้าทน